สวัสดีวัยรุ่นสายปั่นกันทุกๆคนด้วยนะคะมาก็อยู่กันที่หน้าเกม Wild West Go นะคะคุณผู้ชม Wild West Go ค่าย PP Pragmatic Play นะคะกับลุงกำนันทุน 1,000 นะคะเป็นรอบที่เข้ามาเล่นแบบว่าทุนน้อยสุดละทุน 1,000 เนี่ย แต่น้อยเอ้ยไม่สิเคยน้อยสุดอยู่ที่100นะคะ <laughs> ทุน100น้อยสุดละ จัดแบบยาวๆนะคุณผู้ชมแต่รอบนี้ก็มาสักทุน 1,000 นะแต่ก็อยู่ในแบบว่าวงแบบ งบน้อยอยู่นะคะ เสียงดังไหมป้าเขาเนี่ยลดเสียงเกมนิดนึงนะ เอาเรื่องอยู่ จัดให้วันนี้เกมแรกนะคะ PP ลุงกำนัน Wild West Go นะช่วงนี้รู้สึกคิดถึงกำนันเหลือเกินนะคุณผู้ชมก็ เจนว่ามาดีในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นกำนันนี่แหละนะคะแล้วก็ ผลไม้นะคุณผู้ชมสวีท โบนันซ่านะคะ ขอซื้อไว้แล้วกันนะไม้600คุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้ทำตามคุณผู้ชมใหม่ที่เข้ามารับชมช่องนี้นะคะก็ฝากกด Subscribe ช่องให้เจเชนด้วยนะคะคุณผู้ชม หรืออยากให้เจเล่นเกมไหนค่ายไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะคอมเมนต์บอกได้อุ้ยดาวลงสวย2ดาวมา ขอบคุณจ้าบวก4อันนี้บวก4นะเพราะมันเป็นโกนะ Wild West Go แบบธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าเวอร์ชัน VIP Mega V ก็น่าจะบวก2คุณผู้ชม บวกน้อยแต่บวกนะ วายเต็มเต็มสวย nice มา115นะคะเป็น6ซื้อไป600คุณผู้ชม แตกมาเท่าไหร่เดี๋ยวลุ้นเลยแต่ว่าวายมาขนาดนี้เจนว่าถ้าตัวแพงลงช่อง1กับช่อง2เราน่าจะกำไรเน้นๆนะคะ นี่ดาวใหม่ละ เอ๊ะวันนี้ยังไงดาวทำงานดีคุณผู้ชม เดี๋ยวมีแจกเร็วๆนี้นะ10รางวัลนะคะ110รางวัลนะกดติดตาม Subscribe ไว้เลย2ช่องเจเจนะคะ112สวย nice มา4หมุน แชท3อุ๊ย เปลี่ยนได้ไหมคุณผู้ชมเอากำนันมาไว้ข้างหน้าได้ไหม โอ้โหเราไปอยู่ข้างหลังอะ เสียดายนะคะเสียดายมาก น้อง18สวยแต่อย่างว่าแหละถ้ามันจะมามัน ไม่ต้องขอมันก็มานะกำนันถ้ามันจะมาคุณผู้ชม ซูเปอร์355โอเคกำไร2เท่าวันนี้ สวย วายลงเน้นๆนะคะ170เลิศ เรียบร้อยดี12ฟรีนะเราได้ดาวนะโอเค มาเจนจัดต่อนะคะก็ขอเป็นไป ไม้1,200คุณผู้ชมซื้อไล่ตูดไปเลยนะคะ แล้วที่502นะคะมาเน้นๆช่วงนี้ PP อุ๊ยอุ๊ยเชี่ยแล้ววายแบบลงไป2ตัวนะเมื่อกี้โอเคดาวได้อยู่ เหมือนเข้าหลายรอบที่แล้วดาวลง2นะคะแต่ว่ารอบนี้มาที่หมุนแรกคุณผู้ชม มาบวกอีก4ไป คุณชนะรางวัลบวก4 free spin นะคะ โอ้โหวายแล้ววายทับกันด้วยนะ เฉย ไม่น่ารักเลยนะวายนะคุณผู้ชม207เฮ้ยให้ตายเหอะได้ขนาดนี้แม่งไม่จ่ายนี่คือไม่จะพูดคำไหนแล้วนะ เอ้ยเอ้ยไอ ซีโร่วายทันเลย โอ้โหนิดเดียวนะนิดเดียวนะคะ เชด10เน้นเน้น10เน้นเน้น เจเจโอเคสวย เจเจอุ้ยดูโอ้โห วายหมี ทำไมมันไปแบบทับกันอย่างนี้คุณผู้ชม โอเค เริ่มมาแล้วเห็นไหมพอแบบว่าฟรีจะหมดนี่คือเริ่มมาแล้วนะวายคือเริ่มลงนะคะ เหมือนรู้งาน สาว นี่สาวฟ้านะสาวฟ้า เอ้ยสาวฟ้าลงดีว่ะ สาวม่วงนี่ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะสาวม่วง เนี่ยเห็นไหม เต็มเต็มไว้เต็มเต็มคือถ้าดอกสุดท้ายนะกำนันลงนะเจนว่ากำไรเน้น เซนเซโอ้โห ลูกพี่คืออยากได้แบบว่าลุงกำนันนะคะ กำนันน่าจะนอนแหละเหลือแต่กำหมัดแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย กำนันอุ๊ยเอ้ยโอ้ย ได้อยู่มาลงเองไป12นะคะ เอาเรื่องเฉย 1,200นะไม้นี้คุณผู้ชมมาซื้อนะแต่รอบนี้เราลงเองว่ะ เอ๊ะทำไมกำนันแม่งชอบไปอยู่ด้านหลังตลอดเลย เควายลง2นะคะอันนี้คือกำไรเน้นๆคุณผู้ชม เฮ้ย โบ๊ะบะโบ๊ะบะ เชดวายอีกไหวไม่ลง อย่าบอกนะ อย่าบอกนะได้200เนี่ย โอ้โหน่าเกลียดว่ะ 348 free spin คุณผู้ชมลงแบบว่าลงเองนะคะ bet 12ซื้อไปก็1,200จ่ายมา300มันน่าจะหมดโควต้าไปแล้วตั้งแต่ที่เราใช้ไปนะ มาหมุนเองแล้วกัน bet 20นะคุณผู้ชมยาวๆ แตกนอกก็ได้วะไม่ในฟรีไม่แตก ขึ้นไหมเจนขอให้มันขึ้นสัก4,000แล้วกัน โอ้ยไม่ขึ้น ขอ4,000เลิกนะทุน1,000เดียว ไม่นะ scatter เตลิดไปแล้วเห็นไหมไม่ลง มันเลยไปแล้วนะเมื่อกี้คุณผู้ชม มันก็เลยอุ๊ย มาเรียบร้อยคุณผู้ชมมาจัดให้ ไป20ลง2รอบรอบนี้ไม่มาเจน่าจะพอแหละคิดว่าไปต่อน่าจะหมดเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเราเปิดแบบว่าเกินไป20ไปนะ โอเคดาวสวย ลายวายวิกโกนะถ้าคือแบบ นี่แหละถ้าเราแบบซื้อฟรีแบบว่าซื้อฟรีบ่อยนะลายไม่รู้เป็นอะไรนะลายออกเหมือนกันเลยนะคะได้ดาว2บวกอีก4คุณผู้ชม อาจจะเป็นการบวกที่ไม่จ่ายก็ได้นะคะ เจนไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่นะถ้าแบบดาวมาแรกๆนะคะ เหมือนหมุนทิ้งเปล่านะส่วนมากจะว่าวนะประมาณนั้น424สวยวายมา3นะตอนนี้ ขอวายมาข้างหน้า1ตัว คือถ้าวายมาข้างหน้า1ตัวนี่คือเล่นง่ายเลยนะคะ work เลยแหละ เจนว่าน่าจะคูณแบบคูณยับยับเนี่ยเห็นไหมตัวมันไม่ต่อนะคะ กำนันมาช่อง1ช่อง2กำนันไม่มามันก็ไม่จ่ายนะคุณผู้ชม สภาพสูแล้วกองกันเอเล่อยู่ตรงกลางให้ตายเถอะ โอ้ยเรียบร้อยดี12ฟรี774คุณผู้ชมถ้าซื้อมานี่2,000นะคะ มาเอาให้มันขึ้นสัก4,000แล้วกันนะออกนอกแล้วกัน ออกนอกโลกไปเลยนะคะ <laughs> โอ้ยขึ้นไหมเนี่ยถ้าไม่ขึ้นก็เหลือที่3,500นะคุณผู้ชม ไม่ต้องโลภนะทุนเรา1,000นะคะ กำไร2,500ก็น่าจะเอ้ยไอ้นี่เท่าไหร่200โอเคเรียบร้อย4,700พักเถอะคุณผู้ชมทุน1,000นะกำไรมาที่3,700นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะกำนัน PP นะก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เข้านอกก็เข้าดีนะคะแต่ว่ามันไม่ค่อยจ่ายในฟรีซื้อเองเนี่ย work กว่านะคะทุน1,000ทุนน้อยงบน้อยนะช่วงนี้ใครชอบคลิปนี้กดไลค์เจเชนด้วยนะอยากให้เจไปเกมไหน <coughs> ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า